สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันหลังเกมนะที่อาร์เซนอลทำผลงานได้ตามเป้าหมายนะครับผมรักษาสกอร์จากครึ่งแรกบุกเฉือนแมนยู1-0ได้ประตูโทนจากเลโดทอสซานะครับซัดพาทีมตบผีแดงทั้งเหย้าเยือนเลยนะครับผมได้ลุ้นแชมป์จนนัดสุดท้าย ทีนี้มาดูรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมนี้กันนะครับโดยเจ้าบ้านแมนยูมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอังเดลโนน่ากองหลัง4คนคู่เซนเตอร์เป็นคาซิมิโร่จับคู่กับจอห์นนี่อีแวนทางซ้ายเป็นดาโลทางขวาเป็นวันวิซาก้า มิดฟิลด์2ตัวนะครับเกมนี้ใช้โซฟิยานอัมราบัตจับคู่กับคอบบี้ไมนู ส่วนแนวรุกจะเป็นกานาโชแล้วก็สกอตแม็กโทมิเนนะครับเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็อามัดเดียโลในส่วนของหน้าเป้าเป็นลัสมุสฮอยลุน ทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับอาร์เซนอลก็ยังคงใช้ชุดเดิมนะที่ถล่มบอลหมัดมา3-0นะครับมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายากองหลัง4คนคู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นโทมิยาสึ ในส่วนของกองกลาง3ตัวจะเป็นมาตินโอเดการ์ดดีแคนไลท์แล้วก็โทมัสปาเต้นะครับส่วนแนวรุกจะเป็นบุกโยซาก้า เลนโดทอสซาและคายฮาวเวต ในส่วนของรูปเกมนะครับครึ่งแรกดำเนินมาจนถึงนาทีที่ 20 นะเป็นฝั่งอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำนะครับจากจังหวะที่คายฮาแวร์ตไหลบอลทางสุดเส้นหลังฝั่งขวาเข้ากลางให้กับเลนโดทอสซานะครับได้แป ด้วยขวาจ่อๆไม่เหลือนะครับส่งผลให้อาร์เซนอลบุกนำ1-0แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังนะครับทีมเยือนมีโอกาสหลายครั้งแต่ก็ยังไปติดเซฟของโอนาน่าสุดท้ายไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับจบเกมเป็นอาร์เซนอลเฉือนชนะวุดวิด1-0เก็บเพิ่มเป็น 86 คะแนนกลับขึ้นนำจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยนำหน้าอันดับ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 1 คะแนนนะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมจะได้ลุ้นตัดสินแชมป์กันจนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 8 ยังมี 54 คะแนนเท่าเดิม โดย Man of the Match ในเกมนี้เป็นของวิลเลียมซาลิบา สถิติของวิลเลียมซาลิบาในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนชนะคู่แข่ง 100% โดนลูกกลางอากาศชนะ 100% สัมผัสบอลมากที่สุด 99 ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จมากที่สุด 76 ครั้งจาก 84 ครั้ง เคลียร์บอลมากที่สุด 6 ครั้ง เข้าปะทะชนะมากที่สุด 4 ครั้ง ไม่เสียฟาวล์แล้วก็ไม่โดนเลี้ยงบอลผ่านเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ก็เหมาะสมกับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้ ในขณะเดียวกันนะครับชัยชนะที่มีเหนือผีแดงทำให้ไอ้ปืนใหญ่กำชัยเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เพิ่มเป็น 27 นัดนะครับจากการลงเล่น 37 นัด ซึ่งถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดของสโมสรต่อ1ซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลมีผลงานชนะมากที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกภายใต้ระบบ 38 นัดในซีซั่น 2003-2004 นะครับซึ่งพวกเขาได้แชมป์ลีกไปครองแบบไร้พ่ายเช่นเดียวกับซีซั่น 2001-2002 นะครับที่พวกเขาคว้าดับเบิลแชมป์โดยอาร์แซนเวนเกอร์นะพาทีมกำชัยได้ 26 นัดก่อนจะถูกอาร์เตต้าทำลายลง โดยอาร์เตต้ากล่าวว่ามันเป็นชัยชนะที่ 27 ของพรีเมียร์ลีก เป็นสถิติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ 130 ปีของสโมสร มันไม่ใช่ความก้าวหน้าอย่างเดียว มันคือประวัติศาสตร์ และมันยากที่จะทำได้ โดยเฉพาะในลีกที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้ มันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักเตะทุกคน ส่วนผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับ เสียประตูมากที่สุดในรอบ 53 ปี แล้วก็แพ้มากที่สุดในรอบ 46 ปีนะครับ โดยยังเหลืออีก 2 เกมในพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับนิวคาสเซิลแล้วก็ไบรตันนะครับผม ก็อาจจะมีสถิติมาอีกเรื่อยๆนะ เราก็มารอลุ้นดูกันนะครับผม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับ เรามีคิวเปิดบ้านต้อนรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม โดยจะเตะเวลา 4 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย ก็จะเตะพร้อมกันทุกคู่เลยนะครับผมยังไงแล้วเราก็จะได้ลุ้นแชมป์ยันนัดสุดท้ายเลยนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แต่ก่อนจะถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ เราก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องไก่นะครับ ซึ่งจะมีคิวเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันอังคารนี้นะครับ ก็ให้ช่วยหยุดแมนซิตี้ก่อนแล้วกันนะครับ โดยสถิติในบ้านของสเปอร์ยามเจอซิตี้นะครับ ก็เหนือกว่าพอสมควรในช่วงหลังนะครับผมมีมาพลาดท่าในเกม FA ครับนัดล่าสุดนะแพ้ไป 1-0 นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสเปอร์นะลอนดอนอีสต์ไว้สู้ๆเพื่อน สุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ
기억나지 않게 I still really fine. 다 잊었다.